รถสีดำพี่น้องมักบอนะครับถ้ามักกะติดต่อป๋าเข้ามาเดี๋ยวป๋าจัดให้นะครับทักทายกันครับสวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีเขาว่ารถสีดำมันดูแลรักษายากนะครับมันบ่ค่อยหล่อบ่ค่อยงามนะครับเดี๋ยวเป็นริ้วเป็นรอยมันแม่นความพี่น้องว่าบอกะแม่นอีหลีนะครับผมเพราะว่ารถสีดำนะครับมันเป็นฮอยง่ายฮอยไม้ขูดไม้เคียฮอยสะเก็ดหินง่ายนะครับฮอยแมวฮอยขนแมวนะครับต่างๆนานามันขึ้นง่ายนะครับพี่น้องเวลาเขาจอดอยู่บ้านเลี้ยงไก่อยู่บ้านเลี้ยงแมวอยู่บ้านมันกระโดดขึ้นควนควนควนจนเป็นเล็บเป็นรอยนะครับต้องมาขัดสีเสียดายสีรถนะครับเขาก็เลยบ่นิยมสีดำกันแต่มันแต่งหล่อมันแต่งงามเด้พี่น้องว่าคือจังป๋าบอถ้าพี่น้องมักสีดำพี่น้องว่างามพี่น้องมักสีดำเลยชอบมาเอาคันนี้รถมาดผู้บริหารรถสีโก้สีงามผุนเด้นะครับเบิ่งเอา All New หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสอง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เนาะมาพร้อมกับแม็กจัดทรงลงล้อนะครับล้อเวลยางใหม่แม็กใหม่ยางใหม่จัดให้หนึ่งชุดนะครับเอาไปฟรีดาวออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านคันนี้สวยงามเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ประมาณแสนกิโลนะครับผมบ่แก่บ่หน่อยนะครับพอดีพอดีนะครับกระจกปรับไฟฟ้าเนาะ All New หนึ่งจุดเก้า ตัวใหม่นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมหมดรถปียี่สิบสองนะครับผมห้าห้าเก้านะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสวยงามฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนกับค่างวด หนึ่งหมื่น บาทนะครับออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวคือเก่าแหละครับเพราะว่าพี่น้องก็เป็นคนไทยเนาะสิมีบัตรสามใบกับบ่คือเด้พี่น้องมันสิเป็นต่างด้าวเด้พี่น้องมันต้องมีใบเดียวเด้นะครับกระบะไลเนอร์งามๆกล้องถอยมีพร้อมกันชนท้ายมีพร้อมนะครับผมดากเดิมท้ายเดิม รถบ่เคยเสียซิ่งนะครับพี่น้องรถเดิมยังสูตรยังซิงยังไม่มีเจ้าของนะครับผู้ใดอยากจับจองกับฟ้าวติดต่อเข้ามานะครับเว้าถูกบ่เสี่ยยะเว้าเรื่องบัตรประชาชนป๋าเว้าถูกบ่นะครับพี่น้องเป็นคนไทยนะครับผมบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้จริงบ่จริงนะครับผมเพราะว่า คนไทยเฮามีบัตรประชาชนใบเดียวเด้อส่วนเอกสารแสดงรายได้อาชีพมันแล้วมันแล้วแต่อาชีพเด้อพี่น้องเด้อกุญแจรีโมทนะครับมีมาดอกเดียวอีกดอกหนึ่งอ่าป๋าเก็บไว้เวลาขี่ไปตามตอกตามทางเวลาป๋าเห็นรถคันนี้ป๋าก็สิได้เอากุญแจสตาร์ทกลับมาเปลี่ยนป้ายขายใหม่นะครับหยอกหยอกเอาไว้เฮ็ดจังสั้นนะครับผมมันมีมาดอกเดียวกับว่าดอกเดียวมีมาสองดอกก็ให้พี่น้องสองดอกนะครับจักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังหรอกเนาะมันบ่แม่นของของเฮานะครับขายแล้วก็ให้พี่น้องไปเลยนะครับการเก็บไว้มันบ่ดีมันเป็นการยึดทรัพย์สินของคนอื่นมันผิดบาปนะครับผิดศีลข้อห้านะครับข้อหยังเนาะลักทรัพย์นะเออนี่ นั่น หัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ สวยๆ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ติดต่อป๋าเข้ามา All New หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด หนึ่งหมื่น บาท มีส่วนลดให้ สองหมื่น เอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวส่งฮอดหน้าบ้าน เป็นกำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด แล้วกดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแก้ว